เอาละครับท่านผู้ชมครับไปกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ต้องถือว่าสุดระทึกเลยเมื่อตำรวจทางหลวงนะครับของกาญจนบุรีครับมีการไล่ล่ารถกระบะนะครับต้องสงสัยและมีการขับเร่งเครื่องนะครับพุ่งข้ามนะครับรางรถไฟเนี่ยก่อนที่จะคนขับเนี่ยจะทิ้งรถนะครับวิ่งหนีไปนะครับค้นภายในรถเจออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมครับเจอปืนอาก้านะครับพร้อมใช้จำนวน2กระบอกครับอ่ะไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์นะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจนะครับป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายนะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือประชาชนบนถนน 323 จังหวัดกาญจนบุรีทองผาภูมิได้พบรถกระบะนะครับต้องสงสัยขับมานะครับขับผ่านมาแล้วก็มุ่งหน้าไปทางทองผาภูมิด้วยความเร็วสูงนะครับจึงได้มีการติดตามไปและก็เปิดนะครับสัญญาณไฟและก็ส่งเสียงให้รถคันดังกล่าวนั้นจอดนะครับแต่ว่าปรากฏว่ารถคันดังกล่าวนั้นกลับไม่จอดนะครับกลับเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าที่บริเวณประตูวัดนะครับ วังใหญ่นะครับแล้วก็ขับเข้าไปในหมู่บ้านนะครับแล้วก็วิ่งผ่านดินลุกลังนี่ฝุ่นนี้ตลบอบอวนเลยแล้วก็พยายามจะเร่งเครื่องยนต์นะครับเพื่อให้ข้ามนะครับรางรถไฟนะครับแต่ผลปรากฏว่าอันนี้ก็ข้ามไม่พ้นนะครับหรือว่ารถโหลดเตี้ยไม่รู้นะครับใต้ท้องรถนะครับก็ดันไปติดคาอยู่ที่บริเวณรางรถไฟนะครับตรงสถานีรถไฟวังใหญ่นะครับในหมู่ 2 ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากนั้นครับคนขับก็ได้เปิดประตูนะครับพอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละครับวิ่งหนีเข้าป่านะครับไปด้วยความรวดเร็วทิ้งรถเอาไว้นะครับจากการตรวจสอบภายในรถนะครับเป็นรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดนะครับรุ่น Fortuner นะครับ Smart Cab นะครับสีดำนะครับแล้วก็กันชนเนี่ยนะครับก็มีการเอาออกด้วยนะครับตรวจสอบภายในรถนะครับบริเวณเบาะด้านหลังนะครับพบถุง นะครับถุงปุ๋ยเนี่ยสีขาวนะครับปิดทับด้วยถุงพลาสติกสีดำนะครับเมื่อเปิดออกมาเท่านั้นแหละครับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงกับผงะเลยเพราะว่าพบอาวุธปืนอาก้าจำนวน2กระบอกซึ่งกระบอกแรกนะครับมีพันท้ายนะครับ1กระบอกและอีก1กระบอกไม่มีพันท้ายปืนนะครับแล้วก็ยังมีแมกกาซีนอีก3อันแล้วก็ลูกกระสุนปืนอีกจำนวน22นัดนะครับและก็ตรวจค้นภายในรถนะครับก็ไม่พบเอกสารนะครับนี่ต้องบอกว่าในการตรวจค้นครั้งนี้แม้ว่าจะพบอาวุธปืนแล้วยังพบเอกสารนะครับประเภทบัตรประชาชนและก็ใบขับขี่ภายในรถนะครับซึ่งคนขับเนี่ยเป็นชายอายุประมาณสัก45 ปีเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะครับและก็พบสำเนาทะเบียนรถและจึงได้นำรถนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้นำรถคันดังกล่าวเนี่ยพร้อมด้วยอาวุธปืนนะครับแล้วก็เอกสารนะครับไปตรวจสอบที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงไซโยกนะครับบริเวณเขา3ชั้น นะในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับจากการตรวจสอบรถคันดังกล่าวพบว่าอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมครับเอกสารที่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดพบในรถเนี่ยเป็นเอกสารนะครับซึ่งปลอมนะครับปลอมแปลงนะนี่ต้องถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารทางราชการทั้งไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถป้ายภาษีและก็สำเนานะครับคู่มือจดทะเบียนรถด้วยส่วนอาวุธปืนอาก้าทั้งสองกระบอกนะครับไม่พบหมายเลขปืนและก็สภาพนี่ต้องบอกเลยว่าปืนทั้งสองกระบอกนะเป็นปืนอาก้าเนี่ยสภาพนั้นพร้อมใช้งานเลยทีเดียวส่วนบัตรประชาชนและก็ใบขับขี่นะครับที่พบนะครับจากการตรวจสอบนะครับก็พบว่ามีประวัตินะครับว่าเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีในการจับกลุ่มนะครับในข้อหาช่วยบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเมื่อพ.ศ. นะครับเมื่อปี 2565 และก็ยังถูกออกหมายจับนะครับในข้อหาพรบยาเสพติดและก็ยังมีการเกี่ยวโยงนะครับกับขบวนการขนแรงงานต่างด้าวยาเสพติดและก็อาวุธปืนสงครามทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะได้มีการดำเนินการในการสืบสวนสอบสวนและก็ติดตามตัวนะครับจับกลุ่มมาดำเนินคดีต่อไปนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีในการสังเกตนะครับเห็นรถต้องสงสัยคันนี้วิ่งมาแล้วก็ใช้ความเร็วด้วยพอไล่กันไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้รถคันดังกล่าวเนี่ยเกิดท้องเนี่ยไปติดกับรางรถไฟนั่นเองนะไอ้คนขับเองมันก็เลยไหวตัวครับโดยการเปิดประตูรถและก็วิ่งหนีไปนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบภายในรถก็พบปืนอาก้า2กระบอกนะครับซึ่งกระบอกหนึ่งนี่ต้องบอกว่ามีพันท้ายปืนก็ไว้แนบนะส่วนอีกกระบอกหนึ่งไม่มีพันท้ายปืนนะครับเอกสารภายในรถนะทุกอย่างปลอมแปลงทั้งหมดเลยนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงในการไล่ล่านะครับเดี๋ยวก็ตามตัวได้นะ